你好สวัสดีค่ะ今天跟张慧静老师学汉语นะคะ วันนี้เราก็จะมาเรียนภาษาจีนกับจางฮุยจิงเหล่าชื่อกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรเอ่ย เดี๋ยวมาดูซิอืมเรียนเรื่องอะไรเอ่ยนะคะเราอ่ะโอเค请打开书二十七页นะคะ เราเปิดหนังสือไปที่หน้า五十七ห้าสิบเจ็ดนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูจี้จื่อประโยคกันก่อนนะคะจี้จื่อประโยคอ่ะ跟老师读一遍อ่านตาม老师หนึ่งรอบนะคะ鸟吃虫鸟吃虫鸟吃虫แปลว่า นกกินหนอน再来牛羊来吃草牛羊来吃草วัวแพะมากินหญ้า他们来吃饭他们来吃饭พวกเขามากินข้าว我们去门口我们去门口พวกเราไปหน้าประตู小羊上山去吃草นะคะ แพะขึ้นภูเขาไปกินหญ้า การออกเสียง发音声母词สระ韵母องเอาอันนี้โอ อง อัน อัง นะคะ ฟอ มอ ซือ ซืออ่ะ เรามาฝึกอ่านออกเสียงกันเลยนะคะ สระโอ โฟ โม โช โซ อง ชง ซง ฟาน มาน ชาน ซัน ฟัง มัง ชัง ซัง อ่ะ วรรณยุกต์ชาย ฉาย ฉาย ช่าย เฟ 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 ชง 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 อันนี้ชง อันนี้ชง โอเคเสียเสียขอบคุณ不客气ไม่ต้องเกรงใจ ไม่เป็นไร ป้าปะ ป้าปะ พ่อ ม่าหมะ ม่าหมะ แม่ อ้าย อ้าย รักชอบ หุย หุย กลับ อ่ะป้าปะ一二三四五六七八八个笔画แปดขีดนะคะอืมมา一二三四五六อ่ามามีทั้งหมด六个笔画นะคะหกขีดต่อไปอ้าย一二三四五六七八九十สิบขีด一二三四五六หกขีดค่ะ家家บ้านครอบครัว学校学校โรงเรียน了了แล้วโอเคเรามาดู短语วลีด้านล่างกันนะคะ我爸爸พ่อฉันพ่อฉันก็คือพ่อของฉันนั่นเองเนาะถ้ามีเตอะเราก็ใส่ของไปถ้าไม่มีเตอะเราจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้เนาะ我妈妈แม่ฉันอ้ายป้าปะรักพ่ออ้ายมามารักแม่一二三四五六七八九十เจียทั้งหมด十นะคะสิบขีด一二三四五六七八แปดขีด一二三四五六七八九十สิบขีดอ่ะเรามาดู生词ต่อเลยนะคะ爱小鸟รักลูกนกรักนกตัวเล็กๆนั่นเอง爱吃鱼ชอบกินปลา爱吃牛肉นะคะชอบกินเนื้อวัว爱รักก็ได้ชอบก็ได้นะคะ来我家มาบ้านฉัน来了มาแล้ว有了มีแล้ว吃了กินแล้ว老了แก่แล้ว去学校了ไปโรงเรียนแล้ว上去了ขึ้นไปแล้ว上车了ขึ้นรถแล้ว下雨了ลงรถแล้ว有水了มีน้ำแล้ว回来กลับมา回去กลับไป回来了กลับมาแล้ว回去了กลับไปแล้ว回家了กลับบ้านแล้วอ่ะ句子ประโยคด้านล่างนะคะเรามาเลี่ยนสีฝึกอ่านกัน天黑了ท้องฟ้ามืดแล้ว车来了รถมาแล้ว我吃饭了ฉันกินข้าวแล้ว我去学校ฉันไปโรงเรียน妈妈我回来了คุณแม่ฉันกลับมาแล้วหนูกลับมาแล้ว我爱爸爸妈妈ฉันรักคุณพ่อคุณแม่爸爸妈妈爱我คุณพ่อคุณแม่รักฉัน 我爸爸回家吃饭คุณพ่อกลับมากินข้าวที่บ้าน他爱吃鱼เขาชอบกินปลา发音นะคะสระเอือนะคะ韵母สระเอือนะคะเรามาพินตูกันดีกว่าฝึกอ่านชื่ออันนี้สระอืเนาะชื่อชื่อชื่ออืสระเอียเจือเชือเชือเอือจีชีซีอี 揪秋修哟尖千仙烟娇悄逍遥学学学学笑小小笑龙龙龙龙唱唱唱唱อ่ะมาดู十二นะคะบทที่十二เนาะ你好สวัสดีนะคะเรามาดู生词คำศัพท์กันเลยหนี่หนี่คุณเธอหนี่มันหนี่มันพวกคุณพวกเธอห่าวข่าวดีสบายดีสวัสดีฉิงฉิงเชิญขอกรุณาโปรดอ่ะเรามาดู一二三四五六七เจ็ดขีด一二三四五ห้าขีดนะคะตัวมันห้าขีด一二三四五六七เจ็ดขีด一二三四五六七八九十สิบขีดอ่ะมาดู生词คำศัพท์กันต่อเลยนะคะจั่วจั่วนั่งปู้ปู้ไม่เสี่ยเสียเสี่ยเสียขอบคุณขอบใจตัวนี้วลีด้านล่างนะคะหนีป้าปะพ่อเธอพ่อของเธอหนีม่ามาแม่เธอแม่ของเธอม่ามาหาวสวัสดีคุณแม่ป้าป๋าหาวสวัสดีคุณพ่อหาวเหรินคนดีหาวเชอรสดีหาวม่ามาคุณแม่ที่ดีหาวป้าปะคุณพ่อที่ดีปูต้าไม่ใหญ่ปู้เก้าไม่สูงปู้เหล่าไม่แก่ปู้หาวไม่ดีจั่ว一二三四五六七เจ็ดขีด一二三四สี่ขีด一二三四五六七八九十十一十二สิบสองมาดูเลี่ยนสีแบบฝึกหัด โอเค เราเปิดที่เลี่ยนสีแบบฝึกหัดกันเลยนะคะอ่ะฝึกออกเสียงและเติมตัวหนังสือที่ถูกต้องลงในช่องว่าง ไป อ่ะนำตัวภาษาจีนลงมาเติมนะคะ ไป ขาว หยาง แพะ เฮยดำ เมาขน อี่ฝน เทียนท้องฟ้า โยมี ช่างขึ้น โร่เนื้อ เสียล่าง เสี่ยวหยาง แพะตัวเล็ก เหล่าหยาง แพะแก่ เสี่ยวไปหยาง แพะตัวเล็กสีขาว เหล่าให้หยาง แพะตัว แพะ แพะ แพะอะไรคะ เหล่าแปลว่าแก่ อ่ะ แพะสีดำตัวแก่ ก็คืออายุเยอะแล้วนั่นเองนะคะ เซี่ยวฉุยลงน้ำ ช่างเทียน บนท้องฟ้า ช่างหัวเชอขึ้นรถไฟ เซี่ยหมาเชอลงรถม้า ช่างเกาชานขึ้นภูเขาสูง ไปเหนียวโยไปเหมานกสีขาวมีขนสีขาว เฮยหยางโยเฮยเหมา แกะสีดำมีขนสีดำนะคะ อันนี้เขียนตามคำบอกที่เราซื้อให้เขียนนะคะ อ่ะ เขียนภาษาจีนตามเนื้อหาในภาพ อันนี้อะไรคะ ช่างชานขึ้นภูเขา เซี่ยชานลงภูเขา อันนี้ช่างเชอขึ้นรถ เซี่ยเชอลงรถ เฮยหยาง แกะดำ แพะดำ โอเค อันนี้อะไรคะ เชอเหมือนประตูรถ อ่ะ เรามาดูตี้จิ๋วนะคะ บทที่เก้า 我吃饭ฉันกินข้าว ลองมาสับเปลี่ยนคำศัพท์กันนะคะ他吃肉鸟吃鱼人吃饭อ่ะ มาเลือกพินอินนะคะ อือคือตัวไหนคะ โอเค อือตัวนี้ ต่อไปเทียน เทียนพินอินคือ อันนี้ ซี นี่ค่ะ พินอิน โร นี่ค่ะ ชื่อ วโอเค เลือกพินอินให้ถูกต้อง ใจหลายฝึกอ่านออกเสียง ฟ้าฝูเฟยโฝฟานเฟินฟั่ง ปัวมัวฝวหมัวตัวเมี่ยว เถี่ยว นะคะ นับจำนวนขีด วอมีทั้งหมดกี่ขีดคะ 一二三四五六七เจ็ด ทาละคะ 一二三四五ต่อไป吃一二三四五六饭一二三四五六七喝一二三四五六七八九十十一十二สี่一二三四五六七八九อืม ต่อนะคะ โอเค เรามาต่อฝึกออกเสียงและเติมตัวหนังสือหนึ่งในช่องให้ถูกต้องวออ่ะนำตัววอภาษาจีนเติมลงไปนะคะวอฉันเหมาขน ฟันข้าว ท่าเขา เขาผู้ชายก็ได้ เขาผู้หญิงก็ได้ ชื่อกิน เทียนท้องฟ้า เสี่ยล่าง เฮ่อดื่ม สีล้าง หยางแพะช่างบน อ่ะทำความเข้าใจและอ่านออกเสียงกัน โอเค ฝึกอ่านกันเถอะนะคะ นิ้วหยางเฮ่อหยูสุยนะคะ แพะแกะกินน้ำฝน ดื่มน้ำฝน ท่าสีเชอเขาล้างรถ我洗手ฉันล้างมือ我上山ฉันขึ้นภูเขา他下山เขาลงภูเขา他吃鱼เขากินปลา我吃牛肉ฉันกินเนื้อวัว我有肉吃ฉันมีเนื้อกิน他有水喝เขามีน้ำดื่ม เขียนตามคำบอก โอเค ที่เราซื้อบอกไปนะคะ น้องๆช่วยวาดภาพตามเนื้อหาที่อยู่ด้านล่างเหนียวชื่ออีเหนียวชื่อหยีคืออะไรคะ นกกินปลาวาดรูปนกแล้วก็กำลังกินปลาอยู่นั่นเอง อ่ะต่อไปสือ牛羊来吃草วัวแพะมากินหญ้าเหนียว来吃虫นกมากินหนอนเหนียว来下水วัวมาลงน้ำควายมาลงน้ำเนาะเหล่าเหลินไหลช่างเชอคนแก่มาขึ้นรถเช่อ慈柴操错仓虫东通弄冲融ฉาวอ่านำตัวฉาวไปเติมฉาวหญ้า我ฉันฟั่นข้าว去ไป吃กินท่าเขาสีล้างเมินพวกเขาหลายมาเฮอดื่มชงหนอนหลายมีทั้งหมดกี่ขีดคะหลายอ่าหลายมีกี่ขีด一二三四五六七七去一二三四五草一二一二三四五六七八九虫一二三四五六มัน一二三四五ห้านะคะ ต่อไปเรามาฝึกอ่านกันดีกว่า牛去门口吃草นะคะวัวไปที่หน้าประตูวัวไปกินหญ้าที่หน้าประตูเหนียวเซี่ย水来吃鱼นะคะ นกลงไปกินปลาในน้ำ他去门口上车เขาไปขึ้นรถที่หน้าประตู我们来吃饭พวกเรามาทานข้าว他们来喝水พวกเขามาดื่มน้ำ牛羊去吃草วัวแพะมากินหญ้า黑鸟吃黑鸟去吃虫นกตัวสีดำไปอะไรคะ ไปกินหนอน อ่ะเขียนตามคำบอกคำที่เราซื้อให้ฝึกเขียนนะคะ น้องๆช่วยวาดนิ้วหยางชื่อฉาววัวแพะมากินหญ้าวาดรูปอะไรคะ นิ้วหยางลายชื่อฉาววัวแพะมากินหญ้านั่นเอง อ่ะทีนี้มาเช่าสู้คัดลายมือนะคะ ตัวแรกลายนะเด็กๆคัดให้เต็มทุกขีดเลยนะคะลายมา โอเคชี่ไป ฉาวหญ้า ชงหนอน มันพวกเขาเงินพวก อ่า完了นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการฝึกทบทวนคำศัพท์ที่เราเรียนในห้องเรียนไปแล้ว แล้วก็ ฝึกทำเลี่ยนสีแบบฝึกหัดกันนะคะคาบนี้เราก็จะมีทั้งฟู่สีทบทวน生词คำศัพท์ แล้วก็วลีตัวอื่นด้านล่างนะคะ แล้วก็เราซื้อก็จะมีอธิบายแบบฝึกหัดนะคะ ที่สอนไปในคาบนะคะ โอเค เด็กๆก็สามารถฝึกทบทวนหรือว่าฝึกอ่านกันได้เรื่อยๆนะคะ โอเค今天就学到这里วันนี้ก็เรียนกันเพียงเท่านี้นะคะ再见บ๊ายบายค่ะ再见。